สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ปุ้ยจะชวนทุกคนเข้าป่าหาหน่อไม้กันอีกแล้วจ้า เดินเข้าไปในสวนนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ แถวนี้ลมแรงมาก วันนี้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะคะ แดดไม่ค่อยมี หน่อไม้มีอยู่สองกอนะคะ แต่ว่าออกหน่อดีมาก เพราะว่าอยู่ติดคลองนะคะ อยู่ติดกับลำคลองเลย มีอยู่สองกอ เจอแล้วจ้า วันนี้จะเอาไปทำหน่อไม้ดองนะคะ เอาไว้แกงใส่ไก่ เจอแล้วค่ะ หน่อใหญ่ๆสองหน่อขึ้นคู่กันเลยค่ะทุกคน ได้แล้วค่ะ สองหน่อ เดี๋ยวไปเดินดูรอบๆอีกทีนึง โห เสียดายมากเลยหน่อนี้หน่อใหญ่บินแล้วนะคะ สูงเกินแล้ว เดินไปดูอีกกอหนึ่งค่ะทุกคน
ดูกอนนู้นบ้างทุกคน
วันนี้น้องหมามีตังก็มาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมนะคะ มาช่วยแม่หาหน่อไม้ กอนี้มีแต่หน่อเล็กๆค่ะทุกคนกำลังขึ้นนะคะเพราะว่าหน่อใหญ่เอาไปกินหมดแล้ว
มีแต่หน่อเล็กๆอยู่เลย กำลังขึ้นอีกเพียบเลยค่ะ อืม มันก็มี
ต้องวนไปหากอเดิมค่ะทุกคน คราวนี้เรามาดูฝั่งที่อยู่ติดคลองกันบ้าง ตรงนี้จะเป็นที่ลาดชันนะคะ จะลื่นๆหน่อย อ่า เจอหน่อใหญ่แล้ว เสียงลมแรงมากค่ะทุกคน หน่อนี้นะคะ ปุ้ยไปยืนตรงที่ชันๆ เกือบตกคลองเนี่ย
หน่อใหญ่ๆเลยทุกคนสี่หน่อ เดี๋ยวไปเตรียมดองกันเลยจ้า
ได้มาแล้วสี่หน่อใหญ่ๆเลยค่ะ แค่นี้พอนะคะ กลับบ้านกันค่ะ บรรยากาศดีมากจริงๆทุกคน ลมแรง แรงมากๆเลย ถึงขั้นตอนนี้เราก็มาปอกเปลือกหน่อไม้ออกนะคะ แป๊บเดียวค่ะทุกคน สี่หน่อใช้เวลาไม่นาน ปอกไปเรื่อยๆเลยค่ะ โชคดีที่บ้านเราอยู่ใกล้คลอง แล้วก็ปลูกหน่อไม้ไว้ข้างคลองเลยนะคะ ถึงแม้ว่าฝนจะไม่ค่อยตกก็ยังมีหน่อไม้กินค่ะ หั่นตรงที่แก่ๆทิ้งไปนะคะ เวลาเราเอามาแกงจะได้อร่อยนะคะ มีแต่ตรงอ่อนๆ เคี้ยวง่ายค่ะ จากนั้นเอาไปล้างทำความสะอาดนะคะ เอาเศษดินเศษทรายออกให้หมดเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ ปุ้ยใช้เป็นใบมีดสไลด์กล้วยทอดเนาะที่ซื้อมาวันนั้น คิดว่าจะเอามาสไลด์หน่อไม้นี่แหละทุกคน ปรากฏว่ามันบางเกินแล้วปุ้ยก็ปรับใหม่กลายเป็นหนาเกินอีก ใช้ไม่ได้นะคะ สุดท้ายปุ้ยต้องมาใช้มีดสองคมเหมือนเดิม
มีดแอนคมไปไหนแล้วมีดหาย
นี่แหละค่ะ ง่ายที่สุดแถมหน่อไม้ออกมาเป็นเส้นบางๆ นุ่มๆนะคะ
เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายก็ต้องมาใช้มีดสองคมนะคะทุกคน เพราะว่า มันหนาเกินไป เนี่ย อันนี้คืออันที่เราใช้ ใบมีดสไลด์ มันหนา ส่วนเนี้ยเป็นอันอ่อนๆเนี้ยคือเราใช้ใบมีดสองคม แสดงว่าอันนี้เหมาะกับการทำกล้วยทอดมันทอดมากกว่า นี่ เสร็จแล้ว
นำหน่อไม้ที่เราสไลด์เสร็จแล้วนะคะ มาใส่ภาชนะที่เราจะดองจ้ะ นี่ ได้พอดีเลยค่ะ สี่หน่อ เอาใส่ถังเตรียมไว้นะคะ จากนั้นใส่น้ำลงไปค่ะทุกคน ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้น้ำหืนของหน่อไม้เนี่ยออก
หนึ่งคืนนะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะทุกคน เรามาเทน้ำหืนออกนะ หนึ่งครั้ง เททิ้งไปเลย โอเค ใส่ข้าวเหนียว ประมาณหนึ่งกำมือแถม แล้วก็เกลือ เกลือหนึ่งกำเหมือนกันใส่ลงไป ใส่น้ำเปล่าลงไปให้ทั่วหน่อไม้ค่ะทุกคน เรียบร้อย คนให้เกลือละลายนะ นี่ เดี๋ยวปิด ปิดฝาค่ะทุกคน เก็บไว้หนึ่งอาทิตย์เปิดมากรอบขาวจั๊วะแน่นอน